สวัสดีครับ ช่องซุปเปอร์ทัศน์ขอแนะนำหน้ากากเจ้าเงาะรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่เขียววัดห้วยเงาะหลวงปู่เขียวปลุกเสกในรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์57 ปี 2557 นะครับ อันนี้เป็นหน้ากากทองเหลืองสวยงามนะครับ ด้านหลังอุดผง เนื้อว่าน108ว่านเก่าของวัดห้วยเงาะและฝังด้วยเพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งถือเป็นเพชรที่นำมาฝังในด้านหลังพระหรือในเนื้อว่านนะครับ เพชรหน้าทั่งนี่ก็เป็นอุปเทศในด้านการแคล้วคลาด ซึ่งเพชรหน้าทั่งนี่ได้ฝังหลวงปู่ทวดหลายองค์หลายรุ่นของพระเกจิองค์สำคัญ เช่นพระอาจารย์แดงวัดศรีมหาโพธิ์ซึ่งได้ฝังในรุ่น5แชะนะครับ5แชะก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ นี้ถือเป็นด้านโชคลาภป้องกันพยันตรายทั้งหลายเจ้าเงาะก็ในเรื่องการทำมาหากินนะครับ มีโชคมีลาภหรือว่าเรียกเงินเรียกทองนะครับ หาเช่าบูชากันได้ครับ สวัสดีครับ